Nikon Z30 ถูกออกแบบมาโดยเน้นงานวิดีโอสำหรับนักสร้างสรรค์ทุกระดับ เช่น ยูทูบเบอร์ Vlogger และก็สตรีมเมอร์ คลิปนี้พี่นันจะแชร์การตั้งค่าถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง Nikon Z30 กันครับ การเรียนรู้การถ่ายวิดีโอให้มีคุณภาพระดับมืออาชีพเหมือนกับการติดกระดุมเสื้อครับ หากเราติดเม็ดแรกให้ถูกต้อง เม็ดต่อไปก็จะราบรื่น วันนี้พี่นันขอแนะนำการตั้งค่า Frame Rate และ Exposure Triangle สำหรับการถ่ายวิดีโอที่มือใหม่ต้องรู้ ดังนี้ครับ 1. เลือกขนาดวิดีโอและ Frame Rate ให้เหมาะกับงาน โดยทั่วไปหากต้องการจะบันทึกวิดีโอลง YouTube หรือ Social Media พี่นันมักจะแนะนำให้บันทึกแบบ 4K 30 เฟรม per sec และหากต้องการบันทึกวิดีโอแบบ Slow Motion เราก็เลือกบันทึกแบบ Full HD 120 ครับ ที่จะได้วิดีโอพร้อมบันทึกเสียงนะครับที่ 110 ภาพต่อวินาที แล้วเราสามารถนำเอาคลิปตรงนี้นะครับไปทำ Slow Motion ต่อด้วยโปรแกรมตัดต่อวิดีโอในภายหลัง หรือเราจะเลือกบันทึกแบบ Full HD 5:24 ที่จะบันทึกเฉพาะภาพให้ slow ถึง 5 เท่าที่ 24 ภาพต่อวินาทีครับ ด้วยคลิปนี้เราสามารถได้จบหลังกล้องค่อนข้างสะดวกและรวดเร็ว
โอ้โห
2 นะครับ แสงในการถ่ายภาพ ภาพและวิดีโอทั้งหมดเราจะตั้งค่าผ่าน Exposure Triangle ที่ประกอบด้วยความเร็วชัตเตอร์ รูรับแสง และค่า ISO พี่นันแนะนำให้ตั้งค่าวิดีโอด้วย Manual Mode ครับ เพื่อควบคุมให้แสงนั้นคงที่ที่สุด โดยเราเริ่มต้นตั้งค่าในสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความเร็วชัตเตอร์ โดยเรามีกฎเหล็กที่ให้กำหนดความเร็วชัตเตอร์เป็น 2 เท่าของ frame rate ครับ เพื่อให้ภาพเคลื่อนไหวนั้นดูสวยงาม มี motion blur เช่นเราตั้งค่า frame rate ที่ 4K 30 เฟรม per sec ก็ควรกำหนดความเร็วชัตเตอร์เป็น 1/60 วินาที ต่อมาครับให้กำหนดรูรับแสงเพื่อแสดงผลลัพธ์ที่ต้องการ เช่น หากต้องการหน้าชัดหลังเบลอ เราอาจจะเลือกรูรับแสงกว้างสุดของเลนส์ที่เรามี เช่น f 1.8 หรือ f 2.8 แต่หากต้องการความคมชัดของภาพมากขึ้น อาจเลือกรูรับแสงแคบลง เช่น f 4.0 หรือ f 5.6 ครับ เมื่อกำหนดค่าความเร็วชัตเตอร์นะครับรูรับแสง สุดท้ายตัวที่ 3 นั้นจะกำหนดค่า ISO ครับ ซึ่งโดยปกติเรามักจะกำหนดค่า ISO ไว้ต่ำสุด เช่น ISO 100 แต่หากแสงไม่พอเราค่อยๆปรับ ISO ให้สูงขึ้น โดยกล้อง Nikon Z30 นั้นสามารถดันค่า ISO ในโหมดวิดีโอได้สูงถึง 25,600 ครับ แต่หากแสงที่เราปรับ ใน Manual Mode นั้นนะครับมีแสงมากเกินไป ไม่สามารถที่จะลดค่า ISO ได้ต่ำกว่านี้ แนะนำให้ใช้ฟิลเตอร์ ND นะครับแบบเต็มแผ่นหรือเต็มวง สวมหน้าเลนส์เพื่อลดแสง การถ่ายวิดีโอโดยปรับตั้งค่าความเร็วชัตเตอร์ รูรับแสง และ ISO มีเป้าหมายเพื่อให้ภาพวิดีโอนั้นมี motion blur ไม่มืดเกินไป ไม่สว่างเกินไป เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้วิดีโอนั้นมีคุณภาพระดับมืออาชีพ ในคลิปต่อไป พี่นายจะแชร์การตั้งค่ากล้อง Nikon Z30 เพื่อถ่ายวิดีโอให้มีการจับจังหวะนะครับ มี Mood and Tone ตามที่ต้องการ ไว้พบกันครับ